สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube หส montri ngaodet ครับ YouTube แห่งนี้เป็นแหล่งที่ ใช้ในการแบ่งปันความรู้นะครับ และประสบการณ์ ที่ผมมีความชำนาญนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง Subscribe ให้ด้วยนะครับ ฝากแชร์บอกต่อๆเพื่อนๆ ให้เข้ามารับชมสาระความรู้เกี่ยวกับ วิศวกรรมไฟฟ้า การออกแบบระบบไฟฟ้า การออกแบบระบบแสงสว่าง การเขียนแบบระบบไฟฟ้า ขอบคุณครับ กลับไปที่แบบฝึกหัดเราต่อนะ Center Mark อันนี้ไม่มีอะไร ก็คือเป็นตัว mark ของตัว วงกลมหรือส่วนโค้งเนาะ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัว นี้เห็นไหม Center Line มีอันเดียว แล้วก็คลิกไป ตึ้งได้ละ Center Line ตึ้ง เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่ามันไปตั้งตรงไหนนะ ในส่วนของการปรับตั้ง นี่ อ๋อ น่าจะมาตั้ง ผมไม่แน่ใจอ่ะ ผมไม่ค่อยได้ใช้บ่อยนะ อันนี้นะ มันจะมี ระนาบ ถ้าเป็น AutoCAD มันจะตั้งได้ ตัวนี้มันสามารถที่จะตั้ง โดยการคลิกขวานะครับ แล้วก็ เปลี่ยนได้นะ อันนี้เปลี่ยนไม่ได้นะ เดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกัน เพราะว่าผมไม่ค่อยใช้บ่อยนะ ในส่วนของ Center Mark Center Mark นี่ ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะ ก็ไม่เป็นไร เอาแค่ว่ามันคือ เส้นที่เอาไว้จุด ทำจุดศูนย์กลางของวงกลมแล้วก็ส่วนโค้งแล้วกันนะ ไม่มีอะไร